สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ในวันที่26กุมภาพันธ์นี้ ดาวพระอังคารค่ะ โคจรนะคะ ไปได้ตำแหน่งมหาอุจอยู่ในภพพันธุของท่าน จะส่งผลอย่างไรนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในช่วงของวันที่26กุมภาพันธ์นะคะ ไปจนถึงวันที่6เมษายนปี65นี้ ดาวพระอังคารดวงนี้นะคะ โคจรเข้าไปอยู่ในภพพันธุได้ตำแหน่งมหาอุจภพพันธุนะคะก็หมายถึงนะคะ เรื่องบ้านเรื่องรถ เรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะ และก็เรื่องภายในครอบครัวของท่าน และดาวพระอังคารดวงนี้นะคะ ก็มีความหมายนะคะก็ในเรื่องการเงินของท่านและอีกภพหนึ่งก็คือปัตตนิ ปัตตนิก็คือคู่ครองคนรักเพศตรงกันข้าม หุ้นส่วนหรือบริษัทห้างร้านต่างๆ ที่ท่านผู้ชมไปทำงานด้วยนะคะ ก็แสดงว่านะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีตุลอาจจะมีเกณฑ์นะคะ ร่วมหุ้นกับคู่ครองคนรักของท่าน มีเกณฑ์ร่วมหุ้นกับ หุ้นส่วนหรือบางท่านนะคะอาจจะทำงานกับบริษัทห้างร้านต่างๆ ที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ และในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านมีเกณฑ์นะคะ จะได้เงินจากอสังหาริมทรัพย์นั่นเอง อาทิเช่นนะคะ บางท่านนะคะอาจจะได้เงินจาก การขายรถ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้เงินจากการขายบ้านหรือขายที่ก็เป็นไปได้ หรือตรงจุดนี้นะคะอาจจะหมายถึงนะคะ เงินที่เกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์ในการขายก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ และในเมื่อดาวพระอังคารดวงนี้นะคะ ได้ตำแหน่งมหาอุจซึ่งหมายถึงการเงินและข้อหุ้นส่วนหรือคนรักของท่าน ก็แสดงว่านะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านจะได้เงินก้อนใหญ่พอสมควร และคนที่มาช่วยท่านตรงจุดนี้นะคะ อาจจะเป็นคู่ครองของท่าน อาจจะเป็นเพศตรงกันข้าม อาจจะเป็นหุ้นส่วน หรืออาจจะเป็นบริษัทก็เป็นบริษัทที่ใหญ่โตมีความน่าเชื่อถือนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในช่วงของวันที่26กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่2มีนาคมนั้นนะคะ ในภพ พันธุนี้นะคะ มีดวงดาวทั้งหมด4ดวงด้วยกัน ดาวที่ควรจะมาพูดถึงอีกก็คือดาวพระพุธดวงนี้ค่ะ ดาวพระพุธดวงนี้นะคะ ก็หมายถึงนะคะ สุภะและก็หมายถึงวินาศก็แสดงว่านะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อยากจะฝากชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ในเรื่องของคำพูดนะคะ จะพูดอะไรออกไปนะคะ ขอให้คิดดีๆนะคะ อย่าพูดด้วยอารมณ์ เพราะท่านอาจจะมีเกณฑ์นะคะ ขัดแย้งกันในเรื่องของความคิดกับญาติผู้ใหญ่แบบไม่คาดคิดก็เป็นไปได้ หรือบางท่านนะคะ อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ทะเลาะเบาะแว้งกับญาติผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ หรือในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านอาจจะมีความขัดแย้งในเรื่องของความคิดและคำพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นหุ้นส่วนหรือกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในบริษัทของท่านก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะอย่างไรก็ตามนะคะตรงจุดนี้ก็หมายถึงการเซ็นเอกสารสัญญาด้วยนะคะถ้าจะมีการซื้อขายอะไรกันนะคะก็ขอให้อ่านให้ดีๆแล้วก็ตรวจสอบนะคะให้ดีๆว่าเอกสารสัญญานั้นนะคะจะมีผลกระทบในทางที่ไม่ดีกับท่านหรือเปล่านะคะขอให้มีความรอบคอบตรงจุดนี้ด้วยนะคะและในเวลาเดียวกันนี้นะคะก็ยังมีดาวพระศุกร์อีกดวงหนึ่งนะคะอยู่ในภพตรงจุดนี้ด้วยนะคะก็คือภพเรื่องบ้านเรื่องรถและก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์ดาวพระศุกร์นี้ก็จะหมายตัวตนของท่านและอีกภพเรือนหนึ่งก็หมายถึงคำว่ามรณะแสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมนะคะอาจจะมีความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็เป็นไปได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีตุลนะคะให้มีสติแล้วก็แก้ปัญหาในช่วงของวันที่26กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่2มีนาคมให้ลุล่วงไปด้วยดีนะคะทุกอย่างก็จะไม่มีผลกระทบอะไรต่อท่านนะคะเพราะหลังจากวันที่2มีนาคมเป็นต้นไปค่ะดาวพระพุธดวงนี้แล้วก็ดาวพระศุกร์ก็จะโคจรเข้าไปอยู่ในภพปุตตะของท่านนะคะก็แสดงว่าหลังจากวันที่2เป็นต้นไปนะคะท่านก็จะไม่มีปัญหาตรงจุดนี้แล้วนะคะก็แสดงว่าท่านสามารถแก้ปัญหาได้เมื่อดาวคู่นี้โคจรเข้าไปอยู่ในภพปุตตะนั่นเองค่ะ และตรงจุดที่ดาวพระอังคารไปได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะตรงจุดนี้ก็สามารถพยากรณ์ได้อีกไปในแนวหนึ่งว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ของท่านและก็ผู้หลักผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายตรงกันข้ามนะคะมีความเห็นชอบในเรื่องของความรักของท่านที่จะเกิดใหม่ในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้เพราะจะเห็นได้ว่านะคะดาวภพปุตตะนะคะก็คือดาวพระราหูดวงนี้ค่ะในวันที่30มีนาคมปี65นี้นะคะก็จะโคจรเข้ามาอยู่ในภพปัตตนิของท่านก็แสดงว่าในเรื่องของความรักความผูกพันของท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะไปในทางที่ดีนั่นเองค่ะก็หมายความว่านะคะตรงจุดนี้ก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องอสังหาริมทรัพย์เรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะอาจจะตกลงปรงใจในเรื่องของความรักความผูกพันระหว่างคนสองฝ่ายก็เป็นไปได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ขอให้ท่านนะคะใจเย็นๆนะคะและไม่ผลีผลามในช่วงระยะเวลานี้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปในทางที่ดีนั่นเองนะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงนำเอาลัคนาราศีตุลค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ อย่างไรก็ตามก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีตุลนะคะเจอคนดีเจอคนที่ใช่สำหรับท่านนะคะและก็เจอคนที่มีฐานะความเป็นอยู่ที่มั่นคงนะคะชีวิตรักของท่านจะได้มีความสุขตลอดไปนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ